ตายเยอะตายเยอะตายเยอะ ตายเยอะ ตายเยอะตายโคตรเยอะไอ้เหี้ย ตายโคตรเยอะตายตายตายแบบตายแบบตายแบบโคตรบ้า ตายแบบโคตรบ้าตายแบบ ตายอย่างเดียวเลยอะ
ไม่น่าจะมีใครต่อ
เจ็ดก็ได้เจ็ดก็ได้
หมดละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวไม่เป็นพี่พี่ตีทันพี่ตีทัน
มีกี่เมตร
มีหกเมตร
รับหมดเลยให้เลทแปดเลย
พี่ลาเลนโดน
พูดนะมึงพูดแล้วนะมึงพูดแล้วนะมึงพูดแล้วนะ
ลาเลนลาเลนลาเลนโดนแล้วนะลาเลนโดนแล้วนะไอ้เหี้ย
แก๊งแก๊งเราถือแต่ไม้มึงดูดิไอ้เหี้ยเฟี้ยวจัดเลย
อันนี้ใช่ชัวร์ไหมเนี่ยพี่เปาชัวร์ใช่ไหม
เออโดนแล้ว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 
ขึ้นแล้วประกาศแล้วไปดูเลย
ได้รักอะไรนะพี่
รอรอรอยาย
โดนแล้ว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 
ว่าเดินอีกตัว
ใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งนั่ง
โอ้ปืนหายพี่
ไม่ไม่ฟังก่อนใครชนเราเราก็ไอ้นี่นะให้นัวไปเลย
ใช่ใช่
เออเออเออ
พี่เปาครับพี่เปา
ว่าไงแบ็คว่าไงแบ็ค
สองให้สิบสามสิบสองมาสิบเอ้ไอสามสิบสองไหวใช่ไหมพี่
ไหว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 
ลากไปนัวนะลากไปนัวอย่างเดียวนะ
ความผมใช้ไอไอไอห้าสิบสองกลับมันต้องใช้ไอสามสิบสอง
เฮ้ยไอ้จอยมือปะน่ะไอ้จอยไอ้จอยเพื่อนจอย
ไอ้จอยรู้เรื่องหน่อยจอย
มันถัดผมไปมากันพุ่งเลยน่ะ
ตอนตอนนี้เป็นไงมันหายแคสยังมันหายแคสยัง
มันโอ้พี่ผมยังโทรเล่นแคสอยู่เลยไอไอนี้เขายังไม่มาทำให้เลยพี่
โอเค
เพื่อนว่าไง
รอมารอบนี้ถ้ายัง
ไอ้จ่อยมึงเผาอะไรกูอ่ะคนดูบอก
ใคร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 เผาไอ้หมึก
อีกนานไหมกว่าจะตายได้ปะกูกำลังหิวเดี๋ยวกูกลัวกูตายชิบหายเลยว่ะ
ไม่พี่เปาถ้ากำลังหิวมันต้องรอให้รอนหมดก่อนพี่
กูเผาไอ้หมึกกูยอมตายดีกว่า
ไม่ไม่กูตัวบั๊กไงกูกินข้าวไม่ได้พี่กินข้าวไม่ได้
ผมพูดหมดแล้วมึงพูด
แนะนำให้ปั๊มยานอกวง
ใครพูดวะ
ปั๊มยานอกวง
ไม่คนดูมันพูดไปเรื่อยหรือเปล่ามันพูดไปเรื่อยมึง
กูแนะนำให้ปั๊มยานอกวงนะ
พูดไปเรื่อย
พูดเรื่องใบกับคนในแก๊งนี่ผมจะโดนแบนหรือเปล่าพี่
พูดได้แต่อย่าพูดต่อหน้าคนอื่น
โอเคพี่ไอไออันนั้นผมจะพูด
ไม่เป็นไรเจไม่เป็นไรเจ
พี่พี่พี่ลาเลนไปแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไร
เออช่างมัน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 
มึงไม่ต้องกลัวอะไรขนาดนั้นน้องถ้าคุยกันอยู่กันแดงไม่เท่าไหร่หรอก
ได้ได้ได้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เล่นก็อยู่กับ
ฮัลโหลใครหัวสีส้มคนเดียว
กูโดนยิงแล้วกูโดนยิงแล้วกูโดนยิงแล้ว
เอาแล้วเป็นที่เอาเข้ามาเข้ามา
ทำไมต้องเป็น เอ็ม ดีอ่ะทำไมต้องเป็น เอ็ม ดี
เออไม่เป็นไร
เออชนโดนไม่กูบอกว่าอะไรกูบอกว่าเราโดนก็ลากไปนัวแค่นั้นแหละ
วงบีบ
อยู่หลังกำแพงวะ
มึงฟังกูนะมึงทำตัวเหมือนเป็นแบบเป็นเป็นพวกซอมบี้อ่ะแบบแพร่เชื้อมึงสมมติโดนฮิโรชิมามึงลากไปหาโอเวอร์ต่อแล้วให้แม่งนวลสาม
เฮ้ยพี่วงผมมันบีบเร็วอ่ะพี่วงผมมันบีบเร็วอ่ะ
แนะนำให้ปั๊มยานอก
วงกูอยู่ตรงนี้แล้วน่ะไอ้เหี้ย
สักสิบขวดก็ได้สิบขวดนอกวงสักสิบขวด
วงกูก็บีบเร็วเหมือนกันวะ
วงกูอยู่ตรงนี้แล้วน่ะ
มึงบีบให้เขาตายใช่ไหมเนี่ย
รอรอรอนะรอนะ
เขาก็ไม่ชนหรอกกูดูทรง
จะจะทำกันไหมเนี่ยปั๊มยานอกวงอ่ะ
ไม่ต้อง
กูยิงนะ
เข้าเลย
โอเค
โอเค
วะมันคุ้มนะแค่ห้าขวดมันก็ทำให้เรา
เออรู้แล้วรู้แล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูทำไม่เงา วงมันเห็นไม่เหมือนกันประเด็น
ไม่เห็นไม่เหมือนกัน
แล้ว
บางคนยังยืนข้างนอกอยู่เลยชิว
เปิดก่อนได้ปูด
เอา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 
ไปนัวเลยไปนัวเลยไปนัวเลย
เรานะเอ็มบีบ้านเราบ้านเราเอ็มบีบ้านเรา บ้านเราเอ็มบีบ้านเรา
ชุบไปด้วย
ตายตาย
สายฟ้าตายสายฟ้าตายสายฟ้าตาย
พันยาไปพันยาได้พันยาได้นอกวงอ่ะพันยานอก
ตายหมดตายหมดตายคู่ตายเยอะตายเยอะตายเยอะ
โอเวอร์ชุบเพื่อน
ตายเยอะ ตายเยอะตายโคตรเยอะไอ้เหี้ย
ชุบเลยชุบเลย
ตายโคตรเยอะ
ชุบเลยตายชุบเลย
ตายโคตรเยอะ
ตาย
ชุบเลยชุบเลยเราจะคืนแล้ว
ตายโคตรเยอะตายโคตรเยอะไอ้เหี้ยกูยิงตายโคตรเยอะตายโคตรเยอะตายโคตรเยอะไอ้เหี้ยตายโคตรเยอะตายโคตรเยอะ
มึงชุบชุบเพื่อนเดียวเว้ย
เฮ้ยชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ใจ
เฮ้ยชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ตายตายตายแบบตายแบบตายแบบโคตรบ้า
มาดิเอาบัตมาดิ
ตายแบบโคตรบ้าตายแบบตายอย่างเดียวเลยอะ
ชุบเพื่อนเอาไว้ชุบเพื่อนชุบเพื่อนให้หมดชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเอ็มดีชุบเพื่อนเอ็มดีชุบเพื่อนชุบเพื่อนสลับเป็นมีดชุบเพื่อนแล้วสลับเป็นมีด
ล้ำอยู่ล้ำอยู่ล้ำอยู่ล้ำ
ชุบเพื่อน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 เยอะชุบเพื่อนเยอะ
มาออกมาออกมา
โอเวอร์ชุบเพื่อนดีโอเวอร์ชุบเพื่อนดีโอเวอร์ชุบเพื่อนดี
เอ็มดีเพื่อนขึ้นมา
โอเวอร์เขาเบรกโอเวอร์หาเพื่อนเขาเบรกเขาเบรกเรื่อยๆโอเวอร์
ชุบเพื่อนอีกเอ็มดีรีเพื่อนต่อเอ็มดีรีเพื่อน
อย่างเงี้ยโอเวอร์อย่างเงี้ยโอเวอร์
รีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนเอ็มดีรีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนเอ็มดีรีเพื่อนเอ็มดีรีเพื่อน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 เอ็มดี
มึงหาเพื่อนนะโอเวอร์มึงหาเพื่อนดีนะ
หาเพื่อนชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบต่อว่าชุบต่อ
ชุบเพื่อนเอ็มดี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 ชุบเพื่อนเอ็ม
ไม่พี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 ่ชุบพี่พี่ชุบพี่พี่ชุบเฮ้ยชุบดิชุบดิชุบดิ
ชุบเพื่อนเอ็มดีชุบเพื่อนชุบเพื่อนเอ็มดีชุบเพื่อนตาย
เดี๋ยวเราชุบเพื่อนเดี๋ยวเรา
ชุบเพื่อนเอ็มดีชุบเพื่อน
เดี๋ยวเราชุบเพื่อนเดี๋ยวเราชุบเพื่อน
ตายตายอีกตายอีกตายอีกชุบเพื่อนชุบเพื่อนตายชุบเพื่อนตาย
ไม่ได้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 
เอ็มดีชุบเพื่อนเอ็มดีหมดแล้วเอ็มดีหมดแล้วเอ็มดีชุบเพื่อนเอ็มดี
โอเวอร์ไหลโอเวอร์โอเวอร์
ไป
ไป
ชีเพื่อนไปชีเพื่อน
เอ็มดีชุบเพื่อนอีก
นิวยอร์ก
เอ็มดีชุบเพื่อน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 เอ็มดี
มึงหาเพื่อน
ชุบเพื่อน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 
มึงไหวมึงไหว
ชุบเพื่อนหน่อยดิชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยดิยูเชชุบเพื่อนหน่อยดิชุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนโอเวอร์ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เอ็มดีชุบเพื่อนเยอะเอ็มดีชุบเพื่อนเยอะเอ็มดีชุบเพื่อนเยอะ
ก็ต่ำโอเวอร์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 ชุบเพื่อนโอเวอร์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 โอเวอร์โอเวอร์โอเวอร์ชุบมากกว่านี้
เกิดมาชุบอย่างเดียวเกิดมาชุบอย่างเดียวชุบอย่างเดียว
โอเวอร์ชุบโอเวอร์ชุบตรงกลางกองโอเวอร์ชุบตรงกลางกองโอเวอร์ก็ต่ำโอเวอร์อย่างนี้โอเวอร์อย่างนี้ไหวไม่ต่ำโอเวอร์
เอ็มดีรีเพื่อนเอ็มดีรีเพื่อนเยอะรีเพื่อนเยอะรีเพื่อนเยอะ
กูตีเยอะอยู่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 
แล้วเราอยู่แล้ว
ทุกคนสวย
เลียเยอะเลียเยอะเอ็มดี
กูมีเอดีแล้วกูมีเอดีกูมีเอดี
เพื่อนหน่อยโอเวอร์กินแล้ว
เอ็มดีรีเพื่อนดีเอ็มดีรีเพื่อนดีโอเวอร์รีรีเพื่อนดีโอเวอร์ใส่กันบินตามโอเวอร์ใส่กันบินตาม
ใครตื่นมาไงหิวนะโอเวอร์
ลีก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 ลีรีเพื่อนดี
รีเพื่อนหน่อยเอ็มดีอย่าหิวอย่าหิวอย่าหิวโอเวอร์ชุบโอเวอร์ชุบโอเวอร์ชุบชุบอีก
หลอโอเวอร์เพื่อนกลางกล่องเดียวชุบเพื่อนหน่อยโอเวอร์
เสียเปรียบนะ
นี่ตีผมก็จะเหรอฮะเอาจังหวะมาทำนี่ไงแชร์ที่ก็ตีเป็นสิบหัวไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
เพื่อนนี่เพื่อนหน่อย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 
หมดเอดีหมดเอดีหมด
หมดเหมือนกันโอพี่
เพนหมดเพนหมด
โอเวอร์ชุบเพื่อนโอเวอร์
โอเวอร์ช่วยหมดโอเวอร์ช่วยหมดใกล้ใกล้ใกล้เอดีช่วยหมดโอเวอร์โอเวอร์ช่วยหมด
ไปไปไป
เรามั่วดิเรามั่วดิเพื่อนอยู่
ฮิโรชิเหลือไม่กี่คนฮิโรชิเหลือไม่กี่คน
ไม่ต้องชุบแล้วพี่เดี๋ยวมึงมึงเล่นมึงเขาเลยกูชุบแล้ว
เปลี่ยนหมดใจเย็นใจเย็น
ดีหมดแล้วพี่ชุบหน่อยชุบหน่อย
สายการบินต่ำ
เฮ้ยมึงเงียบดิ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 
อย่าพูดไปเรื่อยดิน้อง
อย่าเพิ่งมั่วดิ
กูจะหมดกูเลิกจะหมดเลยมึงเล่นดิ
เนี่ยแล้วมึงก็เล่นกันสองคนเนี่ย
เอ็มดีเอ็มดี
เกิดเอ็มดีเกิด
เพนกูเหลือขวดเดียวเย็ดเป็ด
เอดีสิบอันหมดอ่ะคือหมดเลยอ่ะหมดแบบ
สิบอันหมดอ่ะ
หมดเลย
นึกว่าเล่นหมอ
เอดีเท่าเดิมเลยว่ะฮะแปลกนะเอดีเท่าเดิมเนี่ย
เออโอเวอร์ก็มีไฟนะ
เจ็ดไปไหนเจ็ดตายหรือเจ็ดหลับ
ไม่คนเราน้อยเราก็ต้องเลือกที่มาแบบมานัวได้ไงครับ ไม่ต้องจับผิดดีกว่าพี่ว่าดูสนุกสนุกดีกว่าครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเฮียอะไรสัตว์ไอ้เฮียของคนละตีกูทำเฮียอะไรควายเฮียพวกโง่ไอ้สัตว์ขอบคุณกูจริงเปล่าวะไอ้สัตว์เฮียรับหลังกูทุกตัวพวกมึงไอ้เฮียไอ้สัตว์
ใส่กันพังจัด
เฮียเอามาหลายสัตว์ได้ทุกตัวเฮียฮิโรชิมาดิสัตว์โอเวอร์นี่ไม่มีเฮียเลยนะไอสัตว์
บ้านพี่หมูที่ไม่มีหมูอยู่นี่
เฮีย ไม่มีคุยเลยเฮียโอเวอร์ไอสัตว์ ไอเฮียกระจอกไอเฮียอ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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  ไม่มีเฮียเลยพวกมึงไอเฮีย ให้คนเยอะกว่านั่นแหละไอสัตว์
ใครไม่เกิด
ไม่มีคุยเฮียเรวชีแก๊งหนึ่งไอสัตว์
ค่ะค่ะต้องเหรอ
เฮีย
อันนี้ใครอ่ะพี่ซังเหรอ
สวย สวัสดีครับแต่ว่าสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
ไอที่มือนี่
เย้โคตรหล่อโคตรเท่ ไม่ทำอะไรกับหน้ามาเนี่ยมันขาวจังเลยอ่ะ
มันห้าไปทางไหนวะเนี่ย
มันขาวจังเลย
ไหนพี่ไอโอพี่
โอ้ดิ
หลงบ้าน
ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
ใช่เหรอหล่อขึ้นนะ
คนเดียวเนาะโอเคพี่ไปเลย
เราไปไหนหมดวะพี่
อยู่นี่
น่าจะแบบตัดผมตัดผมตัดผมตัดอะไรอ่ะเออ
ไม่เห็นซังเต้บ้าง
ตัดผมตัดผมแล้วตัดใจด้วยนะเว้ยน้อง
ไม่เห็นซังเต้ใช่ไหม
เปล่าครับ
ไปดูดิลาหรือเปล่า
ตัดตัดตัดผมเชิญด้านในนะตัดใจช่วยไม่ได้จริงๆครับน้อง
อัดคลิปยังพี่